หลังจากสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า ดิเอโก มาราโดน่า ตำนานนักฟุตบอลจากประเทศอาร์เจนตินา เสียชีวิตลงด้วยวัย หกสิบ ปี โดยทนายความส่วนตัวของอดีตกัปตันทีมฟ้าขาว เปิดเผยว่าเสียชีวิตจากอาการหัวใจวาย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ทำให้แฟนบอลทั่วโลกต่างรู้สึกช็อก และเสียใจกับการสูญเสียตำนานลูกหนังคนนี้ไป โดยชาวอาร์เจนไตน์เมื่อทราบข่าวการเสียชีวิตต่างออกมาแสดงความไว้อาลัยให้กับตำนานของพวกเขาอย่างมากมาย โดยก่อนหน้านี้มาราโดน่าเองเพิ่งเข้าโรงพยาบาลอย่างกระทันหันเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เพื่อผ่าตัดรักษาอาการลิ่มเลือดอุดตันในสมอง โดยแพทย์ระบุว่าการผ่าตัดเป็นไปด้วยดี แต่อาจมีอาการข้างเคียงหลังการผ่าตัด แพทย์อนุญาตให้กลับมาพักที่บ้านได้ จนมีข่าวเสียชีวิตในเวลาต่อมาเจ้าของฉายาหัตถ์พระเจ้าได้รับการยกย่องจากแฟนบอลทั่วโลกว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีฝีเท้าเก่งฉกาจที่สุดในประวัติศาสตร์ จนมีการนำไปเปรียบเทียบกับไข่มุกดำ เปเล่ ตำนานลูกหนังชาวบราซิเลียน ว่าใครเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกกันแน่ แม้ว่าเจ้าตัวจะใช้ชีวิตค่อนข้างสุดโต่งทั้งแอลกอฮอล์และยาเสพติด แต่ยังได้รับการยอมรับและยกย่องในด้านฝีเท้าจากแฟนบอลอย่างล้นหลาม สำหรับประวัติของดิเอโก อาร์มันโด มาราโดนา ฟรังโก เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่กรุงบัวโนสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินา โดยเริ่มฉายแววความเก่งตั้งแต่ยังเด็ก มาราโดน่าร่วมทีมเยาวชนของสโมสรอาร์เจนตินอสจูเนียร์เมื่ออายุ สิบสอง ปี และขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ตอนอายุ สิบหก ปี แม้จะมีความสูงเพียง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร แต่กลับมีความคล่องตัวและทักษะส่วนตัวอันยอดเยี่ยมพร้อมลงสร้างสรรค์ในตำแหน่งกองกลางตัวรุก จากนั้นมาราโดน่าย้ายไปค้าแข้งกับทีมโบคาจูเนียร์ส ทีมดังจากอาร์เจนตินารวม สอง ปี และคว้าแชมป์ลีกสูงสุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด จากนั้นย้ายมาร่วมทีมบาร์เซโลนาในประเทศสเปน ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ได้แชมป์โกปาเดเร โกปาเดลาลิกา และซูเปอร์โกปาเดเอสปัญญาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม มาราโดน่ายังสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเองอย่างต่อเนื่อง โดยย้ายไปเล่นให้กับนาโปลีในศึกกัลโชเซเรียอาอิตาลี ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คว้าแชมป์มากมายให้กับทีมไม่ว่าจะเป็นแชมป์ลีก สอง สมัย โคปาอิตาเลีย และแชมป์ยูฟ่าคัพ และที่นั่นเองทำให้เขาคือพระเจ้าของแฟนบอลอย่างแท้จริง สำหรับการลงเล่นในนามทีมชาติอาร์เจนตินา มาราโดน่าติดทีมชาติ เก้าสิบเอ็ด นัด ยิงไป สามสิบสี่ ประตู พาทีมฟ้าขาวคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และรองแชมป์ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบ หลังจากแขวนสตั๊ดไปแล้วได้ผันตัวไปเป็นโค้ชให้กับหลายสโมสรในอเมริกาใต้และตะวันออกกลาง และยังได้รับเกียรติให้คุมทีมชาติอาร์เจนตินาในปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบ ส่วนงานสุดท้ายก่อนเสียชีวิตคือการคุมทีมกิมเนเซียเดลาพราตาที่บ้านเกิด ชีวิตส่วนตัวมาราโดน่ามีลูกที่เกิดกับคลอเดีย วียาเฟยาอดีตภรรยาด้วยกันสองคน คือดาวมาเนเรียและจานินยา ดิโนรา รวมถึงยังรับเป็นพ่อให้กับบุตรนอกสมรสอีกหลายคน ได้แก่เดียโกจูเนียร์ ฮาน่า เดียโกเฟนันโด และบุตรที่ไม่เปิดเผยชื่ออีกจำนวนหนึ่ง แม้ว่าตำนานที่มีชีวิตจะจากไป แต่ผู้คนจะยังจดจำตำนาน ตำนานที่ดิเอโก มาราโดน่าได้เขียนไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลตลอดกาล
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube matichon TV ครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ